ขึ้น กลับมาในอุโบสถวิธีนะ หน้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ ข้อที่แปดสิบแปดใช่ไหม ภิกษุรูปใด พึงให้กระทำเตียงหรือตังที่มีการยัดนุ่นต้องอาบัติปาจิตตีที่มีการรื้อนุ่นออกเป็นวินัยกรรม อุทาลนกาปาจิตตีปาจิตตีที่ต้องรื้อวัตถุออกก่อนจึงจะแสดงอาบัติตก นี่ครับเตียงต่างยัดนุ่นนี้ไม่ได้นะเขาทำเตียงต่างต่างแบบยัดนุ่นเข้าไปในตัวเลยนะครับ เคยเห็นไหมครับหลวงพ่อ ใช้ใช้ใช้วิธียังไงครับ
เขา เขาก็ปะเอาอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่ก็ทำมาลองลองแบบว่านั่งเหมือนเก้าอี้บางตัวก็มีนะ
ครับอืมแต่ของติ๊กก็ยังบางตัวมันเป็นฟองน้ำใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ
ครับวิธีทำก็คือ อะไรหุ้มเข้าไป มาต้องเอาผ้ารองก่อนหรือเปล่า
เอาผ้าเรา
เอาผ้ารองก่อนนะครับแล้วก็ใส่นุ่นเข้าไปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็คลุมปิดอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ
เขาเย็บเป็นรูปเป็นรูป
อ๋อเย็บเย็บเป็นรูปไปเลย
อ่า
แล้วก็นุ่นยัดใส่ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วค่อยไปติด
ครับ
ค่อยไปติดกับโต๊ะหรือเก้าอี้นะครับโต๊ะเตียง
ไปวางไว้ก็ได้วางไว้ก็ได้วาง
อืม ครับอืม แต่ถ้าเป็นอะไรนะฟองน้ำหรือยาสังเคราะห์นี่ก็ไม่เข้านะอานุ่นก็นุ่นจริงๆนะครับ ถ้าฟองน้ำกับยาสังเคราะห์ก็ไม่เป็น
ก็ เมื่อก่อนเนี่ยผม ผมคิดว่าไอ้เนี่ยโซฟาเนี่ยผมไม่กล้านั่งเลย
อืมครับอ๋อครับเนี่ยผมนั่งนี่ก็ <coughs> มีฟองน้ำนี่ครับแต่นี้นะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
เป็น
โซฟาก็ฟองน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างเช่นอะไรนะเตียงต่างหรือว่าสลีที่นอนเนี่ย ไอ้รู้จักสลีไหมครับ
ผมรู้จัก
รู้จักนะครับนั่นนะ ที่นอนที่ยันสำลีผ้าก็นอนไม่ได้นะครับอันนั้นจะต้องบัตทุกกฎนะนอนไม่ได้ใช้ไม่ได้นะ แต่นี่เป็นเตียงต่างนี่ทำขึ้นมาเองนะทำก็ดีใช้ทำก็ดีเหมือนเดิมนะได้ยัดได้นุ่นนะครับต้องแบบปาตี ต้องรื้อวัตถุออกก่อนที่จะแสดงอาบัติตกนะครับเหมือนกัน นี่ไม่ยากนะครับคำอธิบายเดียวกัน มาดูต้นบัญญัติเลยนะครับ ต้นบัญญัติอยู่อะไรหน้านะครับ
แปดร้อยสาม
สิบสี่นะครับเรื่องพระฉัพพคี โดยสมัยนั้นพระพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะข้าบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นพระฉัพพคีให้ทำเตียงบ้างตั่งบ้างยัดด้วยนุ่น พวกชาวบ้านเที่ยวไปทางวิหารเห็นเข้าแล้วต่างก็พากันเพ่งโทษติเตียนพุทธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงได้ทำเตียงบ้างตั่งบ้างยัดด้วยนุ่นเหมือนพวกคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามเล่าบรรดาอภิสุทั้งหลายได้ยินชาวบ้านเหล่านั้นเพ่งโทษติเตียนพุทธนาอยู่บรรดาภิกษุที่ผู้มากน้อยสันโดษต่างก็เพ่งโทษติเตียนพุทธนาครับ แล้วก็การทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบพระองค์ทรงสอบถามทรงติเตียนพระฉัพพคีและก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับ นี่ไม่ยากนะไม่ยาก ถ้าจะอธิบายถึงนุ่นนะครับนุ่นนะ นุ่นเนี่ยมันได้จากไม้สามชนิดนะครับ นุ่นได้แก่นุ่นสามชนิดคือนุ่นเกิดจากต้นไม้ นะครับ นุ่นเกิดจากเถาวัลย์ นุ่นเกิดจากดอกหญ้าเรา นุ่นธรรมดานุ่นเกิดจากต้นไม้นะนุ่นอะไร
ก็นุ่นนุ่นนุ่นบ้านแล้วก็
ก็ต้นนุ่นใช่ไหมครับ ต้นงิ้ว
แล้วก็นิ้ว
อืมครับ ต้นนุ่นต้นงิ้วนะครับต้นนุ่นนี่หมายถึงว่าไอ้งิ้วบ้านใช่ไหม
ครับ
เขาจะเรียกว่านุ่นใช่ไหมครับหรือว่างิ้วบ้านนี่นะ
บางคนก็เรียกนิ้วบ้านเหมือนกัน
งิ้วบ้านนะครับถ้าเป็นต้นงิ้วเรียกว่างิ้วป่าใช่ไหมครับ ถ้าเป็นงิ้วป่านี่ลำบากมีหนามนะครับ เคยได้ยินเขาว่าปีนต้นงิ้วใช่ไหม <laughs> เนี่ยวัดวัดเรานี่ก็มีนะ นะครับไอ้นุ่นมันไม่ค่อยดีหรอกไอ้งิ้วป่านะถ้าเป็นต้นนุ่นหรือว่าต้นงิ้วบ้านจะดีกว่า นุ่นมันได้เต็มที่ใช่ไหมเต็มฝักเต็มอะไรนะครับแต่ใครต้องการดูนะหนามต้นงิ้วก็มีนะครับวัดเราเนี่ยมันก็มีต้นงิ้วอยู่
คน เรียกเงี้ยว
อ๋อเงี้ยวนะครับ
เงี้ยวต้นเงี้ยวแล้วเอาดอกมันมาทำน้ำเงี้ยว
อ๋อครับ
เขาเรียก
นางเงียบขนมจีนแล้วนะ
อ่า
นุ่นเกิดจากเถาวัลย์ก็มีนะครับเถาวัลย์ก็มีนุ่นนะนี่นะครับเคยเจอนะ แล้วก็ต้นอะไรนะ ที่มันมีนุ่นนะเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ต้นสำลี
อันต้นสำลีใช่ไหม <laughs> เออมีต้นสำลีนะครับ
ต้นฝ้าย
ต้นฝ้ายใช่ไหมครับนั่นนะมีสำลีนะ แต่มีเถาวัลย์บางอย่างก็มีนุ่นนะครับนุ่นเกิดจากดอกหญ้าเรานี่นะ ทั้งสามอย่างนี้นะครับ ที่เหลือนี่เหมือนกันหมดเลยครับที่เหลือเหมือนกัน
อาจารย์ขอโอกาสครับ
ทำแต่
นุ่นนุ่นนั้นกินได้ไหม
<coughs> กินได้ครับไอตอนอ่อนๆนะตอนเป็นเด็กมันกินเลยนะครับ
หวานหวานใช่ไหม
ตอนฝักอ่อนๆมันก็จะฝาดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เวลากินก็มากินเม็ดมันนะ
อะไรเอาไม่ใช่กินสำลีมันนะ
กินเม็ดมันนะครับ โอ้ไม่กินสำลีเขามันเดเขากินเม็ดมันนะครับ
เออ ไม่กินเลยเลย
ครับ เม็ดนุ่นนะครับ
เลย
มันเป็นของธรรมชาติเด็กบ้านนอกอะไรก็กินได้ครับ
ตรงทางได้
กับแกงอย่างนี้
ฝักอ่อนๆกินได้ใช่ไหม
ไม่
อืม
แถวบ้านผมนี่ขนาดยายยังห้ามเลยอย่าไปกินมันเดี๋ยวไม่ได้เอาไปทำหมอน
อืม กลับมาดูในกังขานะครับหน้าสองร้อยหกสิบเอ็ดนะ ข้อที่หกเดี๋ยวข้อเนี้ยท่านจะพูดถึงหมอนด้วยนะครับ เรายังไม่เคยรู้ว่าหมอนเป็นที่ใช้ได้ไม่ได้เป็นยังไงใช่ไหม มันจะมีขนาดนะครับถ้าหมอนใหญ่เกินก็ใช้ไม่ได้นะ หกอธิบายตูโลนัทธสิกขาบท พึงทราบอธิบายสิกขาบทที่หกต่อไป เตียงและตั่งชื่อว่าหุ้มนุ่นเพราะเขาเอานุ่มนุ่นนะหุ้มไว้ได้แก่เตียงหรือตั่งที่เขาลาดผ้าไว้ยัดนุ่นแล้วเอาผ้าคลุมไว้ข้างบน เตียงตั่งได้ชื่อว่าอุทานนกะเหมือนกับเพทนกะนั่นแหละต้องรื้อนุ่นออกก่อนจึงแสดงอาบัติปาจิตตีตกนะครับ
อื
เหตุเกิดและประเภทอาบัติสิกขาบทนี้พระมีพระภาคเจ้าทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคีในเมืองสาวัตถีบัญญัติไว้แล้วเพราะเหตุคือการให้ทำเตียงและตั่งที่ยัดด้วยนุ่นนะครับ อนาบัตินะครับ ภิกษุทำเป็นผ้ารัดเข่าได้มีปัญหาครับผ้ารัดเข่ายัดนุ่นได้ทำประคตเอวนะครับสายสะพายบ่าถลกบ่าผ้ากรองน้ำพวกนี้ใช้นุ่นทำได้มีปัญหานะครับ หมอนก็ดีหมอนก็ได้นะ นะครับหมอนยัดนุ่นสำลียัดนะครับได้นะครับฟองน้ำอะไรทั้งนั้นนะ ได้เตียงต่างที่ผู้อื่นทำด้วยนุ่นนะครับหรือแล้วค่อยใช้สอยก็ดี ภิกษุบ้าเป็นต้นก็ดีไม่ต้องอาบัติ ก็ในบรรดาวัตถุที่ยัดนุ่นเหล่านี้พูดถึงหมอนนะครับหมอนที่มีขนาดเท่าศีรษะนั่นแหละจึงควร ขนาดพอดีศีรษะนะ ชื่อว่าขนาดเท่าศีรษะได้แก่หมอนที่มีนะครับตรงกลางกว้างหนึ่งคืบดูภาพนะ ถ้าจะพูดถึงหมอนสามเหลี่ยมก่อนนะครับอันนี้ หมอนที่มีตรงกลางนะครับกว้างหนึ่งคืบสี่นิ้วระหว่างแห่งมุมทั้งสองของสามมุม อ่าแรกจะงงเป็นยังไงนี่ เห็นไอ้หมอนสามเหลี่ยมไหม ผมคิดว่าหนึ่งคืบสี่นิ้วคือตรงสองข้างที่เป็นฉากนี้นะครับเนี่ย แต่ละข้างนี้นะครับ ความยาวนะคือหนึ่งคืบสี่นิ้วนะครับอย่างนี้ ตรงกลางนะครับตรงกลางข้างล่างเนี่ยนะครับ ตรงกลางข้างล่างเนี่ยนะ ตรงกลางกว้างหนึ่งศอกกำมือนะครับ นะกว้างหนึ่งศอกกำมือนะตรงกลาง ไอ้เดี๋ยวว่าหนึ่งศอกกับหนึ่งกำนะครับหนึ่งศอกกำมือคือหนึ่งศอกกับหนึ่งกำนะครับอันนี้หนึ่งศอกแล้วก็อีกหนึ่งกำใช่ไหมนะครับ แล้วก็ยาวประมาณหนึ่งศอกครึ่งนะครับความยาวไปนะครับอันนี้คือตรงข้างนะ
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับแต่เนาะ
ความยาวครับ นะครับ
ใหญ่
ยาวไปนะครับหนึ่งศอกครึ่งนะครับ นี่นะครับ เอ้ยหนึ่งศอกครึ่งกับหนึ่งศอกครึ่งก็อันเดียวกันใช่ไหมหรือสองศอกก็ได้นะครับ อืม เอ๊ะมันได้ balance หรือเปล่าเนี่ยได้ไหม เอ๊ะลองดูภาพนะครับนี้มันจะได้กันไหม ตรงข้างหนึ่งคืบนะครับ ข้างล่างก็หนึ่งศอกกับหนึ่งกำ ตรงข้างก็หนึ่งศอกครึ่งหรือว่าสองศอกนะครับอันนี้ แต่ถ้าหมอนสี่เหลี่ยมอย่างนี้ท่านไม่อธิบายแล้วนะแต่จะอธิบายไว้ในวินัยปิฎกเล่มเก้านะครับท่านนะ หรือว่าในอรรถกถาเลยนะครับ อธิบายถึงหมอนสี่เหลี่ยมดูภาพหมอนสี่เหลี่ยมนะครับจากมุมสู่มุมต้องไม่เกินหนึ่งศอกกับหนึ่งกำ พ่อหมอนสามเหลี่ยมเราไม่นิยมใช้แล้วใช่ไหมครับ มีแต่ว่าผ้าครูหรือผ้าอะไรที่เขาใช้อย่างนี้นะครับ เนี่ยคนเราใช้หมอนสี่เหลี่ยมนะครับอย่างนี้นะจากมุมสี่มุมทั้งหมดเลยนะครับต้องไม่เกินหนึ่งศอกกับหนึ่งกำหนึ่งศอกนะใช่ไหมแล้วก็หนึ่งกำนะครับต้องไม่เกินนี้โอ้ยก็ใหญ่อยู่นะ
มันก็ใหญ่นะ
ใหญ่นะครับเนี่ย โหไม่ใช่ธรรมดานะประมาณนี้นะ
อืม
โหใบใหญ่เหมือนกันนะครับ
เกือบสองศอกอะ
ครับนั่นแหละถ้าใหญ่เกินกว่านี้ก็ไม่ได้นะ คือทุกมุมเลยต้องให้ไม่ไม่เกินนี้นะครับเล็กกว่านี้ก็ได้
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะยาว
ครับใหญ่ครับ แล้วก็ดูให้ดีก็ห้องคลังหมอนใบไหนที่มันใหญ่เกิน
ใหญ่กว่าหมอนอีสานอีกครับไอ้หมอนที่
โอ้ใหญ่กว่าเยอะครับ
เออหมอนอีสาน
หมอนอีสานนั้นไม่ใหญ่นะครับ
ผมนอนแล้วผมปวดคอ
ปวดคอเขาไม่ได้แก
อ่าปวด อ่า
ยันนุ่นซะเยอะเกิน
มันจะข้างใน
<laughs> ใต้แม่ใหญ่ทำพิเศษสักอันนะใหญ่
อ่า
อย่าไปยันเยอะกัน
เออปวดเลย
นี่ครับต่อไปนะ สิกขาบทนี้มีองค์สองเหล่านี้คือหนึ่งเตียงต่างถูกยัดด้วยนุ่นนะครับ สองเนี่ยก็สองนะยังมันหนึ่งอีกนะครับ สองได้มาจากการทำด้วยตนเองหรือใช้ผู้อื่นทำนะครับ คำที่เหลือคุณทราบไปในดังกล่าวแล้วแลจบการอธิบายโตรณทัศสิกขาบทจบนะครับ